หอมเอ่ย หอมกลิ่นดอกประทุมหรือกระถิน กลิ่นหอมมา หอมเหมือนมี มน ตราแทรกซึมซ่านใจซึ่งในอุราเหมือนแก้มสุดาเคยหอม กลิ่นกลุ่นกลุ่น ละมุนละไม ยิ่งทวินกลิ่นสบายกลิ่นลำมาลายแนบเนื้อพยอม นวลปรางน้องนางพี่เคยได้ดมได้ดอมไม่เคยลืมแก้มหอม ในห่วงหรือไทย ดอกเอ๋ย เจ้า ดอก กระดังงา กลิ่นหอมเจ้า จะมีค่า เมื่อถูกนำมา ลนไฟ เอ่ยเอ่ยจริง หรือไม่ เอ่ยหอม ลอย อ้อย อิงกลิ่นสาบสาวหอมเสียยิ่งกลิ่นหอมไกล หอมเหนือมวล มาลายร้อยพันบุพาเทียมเปรียบได้หอมตรึงหาไทยนักหนา อันนารีที่จะหอมก็คงเหมือนดังพยอมที่ถูกลนไฟ ให้ล้ำเลอค่า ควรจะเป็น เช่นดังดอกกระดังงาที่ใครปรารถนา ไว้คู่ หรือไทย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในรายการเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้นะครับเราก็พบกันในวันอังคารที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 เหลืออีกเพียง 2 วันนะฮะเราก็จะสิ้นปีนะ วันนี้ผมได้เชิญ แขกสำคัญนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติเดี๋ยวเราก็จะได้พบกับท่านนะครับช่วงนี้ก็ขอ เล่าสู่กันฟัง ในเรื่องที่ทางรัฐบาลนะครับได้ เคย พูดไว้นะฮะว่าประเทศไทยในขณะนี้มีความเป็นประชาธิปไตย มากกว่า รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั่นก็คือประชาธิปไตย 99% นะเหลือไว้เปอร์เซ็นต์เดียวนะฮะ แม้แต่ผมมาเทียบเคียงกันดูนะครับกับ ผลโพลสำรวจความคิดเห็นของสำนักงานสถิติสังคมแห่งชาติ ที่บอกว่าคะแนนนิยมของรัฐบาลชุดนี้นะครับมีความนิยมถึง 99.5% แม้สองที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ประชาธิปไตย 99% กับไอ้ผลโพลเนี่ยมันก็ 99.5 นะครับ แสดงว่าความนิยมนะของ รัฐบาลนี้นะครับ นำสิ่งที่รัฐบาลแถลงก็คือว่าประชาธิปไตย 99% นำกันอยู่เท่าไหร่ฮะ 0.5 คือความนิยมรัฐบาลนี่ 99.5 นะครับแต่ ประชาธิปไตยที่รัฐบาลประกาศไว้ว่าประเทศไทยในขณะนี้มีความเป็นประชาธิปไตยถึง 99% ต่างกันอยู่หน่อยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ให้เปรียบเทียบกันดูนะตัวเลขที่หน่วยงานที่เขาแถลงนะครับก็2หน่วยงานแต่ก็เป็นที่เดียวกันแล้วครับรัฐบาลแถลงเรื่องประชาธิปไตย สำนักงานสถิติสังคมแห่งชาติแถลงเรื่องสถิติความนิยมคือโพลความนิยมของรัฐบาล นี่คือให้ท่านผู้ชมได้เทียบเคียงกันดูจับคู่ เรื่องที่ผมจะจับคู่อีกสักคู่หนึ่งนะครับก็คือมวยระหว่างหม่อมสุขุมพันธ์บริพัตรนะครับผู้ว่าของเราผู้ว่าคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ย กับคุณวิราชจันทร์พิทักษ์ ก็คือเรื่องของที่เขาบอกว่าไอ้จัดซื้ออะไรฮะไอ้เปียโนต่างๆไปให้โรงเรียนในกรุงเทพมหานครนะ ซื้อครบทุกโรงเรียนนะใช้จ่ายเงินไปประมาณ500ล้านบาทนะ ก็ตรวจสอบเข้มข้นบอกว่าเอ๊ะทำไมล่ะไอ้โรงเรียนบางโรงเรียนมันยังไม่พร้อม ยังไม่มีบุคลากรยังไม่มีครูสอนเลยไปซื้อทำไมเปียโนไปแจกตามโรงเรียนเสียเงินเสียทองเปล่าๆนะ ก็ฟังดูดีนะว่าไอ้คนทั่วๆไปก็เห็นว่าเอ๊ะพรรคเดียวกันเขายังไม่เว้นเลยนะเขายังตรวจสอบเข้มข้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเชื่อถือได้ ผมจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลเองคุณวิราชก็อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เองนะก็คือเรื่องของการจัดซื้อคุรุภัณฑ์ให้อาชีวศึกษานั่นแหละครับเหมือนกันซื้อเปียโนมาจับคู่กับไอ้จัดซื้อคุรุภัณฑ์ให้กับอาชีวศึกษาที่เขาไม่ต้องการแต่ว่าซื้อไปให้โรงเรียนไม่เอาแต่รัฐบาลจัดซื้อไปให้ในขณะนั้นก็คือรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วก็ในพรรคของเขาเนี่ยครับกลุ่มที่เคยออกมา <laughs> แฉกทมว่ามีความไม่โปร่งใสอย่างไรนั่นแหละครับก็เป็นสิ่งที่เห็นนะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ว่า มันจะเป็นจริง ดังที่ผู้แถลงออกมาแถลงนะครับผมจะจับคู่ให้เห็นนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็ดูรายการเล่าสู่กันฟังกันไปเราจะได้ก้าวให้ทันนะครับว่าสิ่งที่พูดเขาว่าลิ้นไม่มีกระดูกนะมันไปเรื่อยไหลไปเรื่อยนะครับแต่เราจับคู่ให้เห็นแล้วว่าถ้าคุณแน่จริงคุณจะตรวจสอบอย่างนี้ไอ้ที่ผ่านมาทำไมคุณเงียบเป็นเป่าสากล่ะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมจะต้องมาสะท้อนในรายการนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่ารายการของเราเนี่ยนะเรามีทุกรสทุกแบบ วันนี้นะครับทางรายการเรา ยินดีนะครับที่เราได้เชิญนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับ มาพบกับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ยังมีของฝากนะครับเป็นเรื่องของการแหล่นี่ถือว่าเป็นศิลปะ ของชาติไทยนะครับที่แหล่แล้วก็ให้ไปสอดคล้องตามสิ่งที่จุดมุ่งหมายที่ผู้แต่งผู้แหล่เนี่ยจะได้ไปถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าประเทศไทยเราเนี่ยโดดเด่นมาก แล้วก็ไอการวิธีการแหล่การร้องเพลงฉ่อยนะครับเอาไปสู่รายการมีเสียงโด่งดังมากมายลิเกนะฮะลิเกนี่ก็สำคัญนะครับว่า ก็เป็นศิลปะการแสดงนะครับเป็นของไทยนะครับซึ่งสามารถจะผู้ที่แสดงเก่งๆเนี่ยสามารถไม่ต้องไปตะเตรียมเลยขึ้นไปก็ว่าได้เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นของประจำชาติของเราวันนี้เรายินดีนะครับที่จะนำท่านผู้ชมนะครับไปพบกับศิลปินแห่งชาติท่านนั้นคือครูชัยชนะบุญโชติครับสวัสดีครับครูครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับพี่พิกุล
สวัสดี
ผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ได้มาพบกันผมก็มาในฐานะที่เป็นนักร้องนักแหล่นะเพราะว่าเป็นศิลปิน
ค่ะ
ฉะนั้นก็ไอ้เรื่องแหล่นี่นะถ้าจะพูดกันอย่างที่อาจารย์ท่านว่า ผมนี่เป็นคนแรก
ค่ะ
ในประเทศเลยที่เรียกว่า แหล่นำแหล่มาสู่วงการเพลงลูกทุ่งไทย
อืม
อ๋อ
ทางนี้ก็อาจารย์ไพบูลย์บุตรขันเป็นผู้เขียนเนื้อ
ค่ะ
แต่ผมนี่ ก็ไม่ใช่เป็นเก่งเกิงทั้งไอ้แหล่หรือว่าทั้งทำนองอะไรต่างๆเนาะเพราะว่าตอนนั้นผมไปบวชมาก็บวชได้พรรษาเดียว
ค่ะ
ก็เขาให้เทศชูชก
ครับ
เทศชูชกผมก็ไปเจอสมุดข่อย
อืม
ก็เลยนำมาแหล่ก็แหล่ก็กลอนแปดนี่แหละ
อืม
แต่สมัยก่อนที่เคยฟังอย่าง ยาจกวันนี้พวกขอทานอะไรก็ตีกลับแล้วก็
ใช้กลับ
ใช้กลับจังหวะไม่มีใช้กลับใช้
อืม
เหมือน
บางคนใช้
กับนี่เหมือนกับแก้มอะไรไหมคะ
กลับ กับโถคนละเรื่องกัน
ไม่เหมือนเหรอคะ
ไอ้กลับที่มันตีไม้มันเป็นไม้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเงี้ย
อ๋อ ไม่
มือตีกลับ
ไม่เข้าใจนึกว่าเหมือนกับแกล้ม
มือตีกลับแล้วก็เท้าตีฉาบ
ตีฉาบ
อ๋อค่ะเคยเห็นอาจารย์หวังเต๊ะ
บางคนตลกเขาบอกว่าแบบใช้ก้น ตีกลองด้วยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
เคยเห็นอาจารย์หวังเต๊ะ
ครับครับ
ท่าน เส
นะนั่งทำตาประหลับประเลือก
เหมือนกับเสเหมือนกันเลยแล้วก็ตีกลับ
ใส่เขาเรียกใส่หมวกกระเพาะสุนัข
อืม
นั่นคนขอทาน
ค่ะ
นั่นคือแหล่มันมาเริ่มต้นมาจากนั้นแล้วก็มาเทศพระเวสสันดร
ค่ะ
เทศมหาชาติ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยนำมา กลอนเหล่านั้นมาให้อาจารย์ไพบูลย์บุตรขันนี่แหละให้ท่านฟังว่าอะไรนะผมไปเจอมาแล้วขึ้นงี้พระสิทธัตถ์ราชกุมาร จะขอสาธก ยกเอา นิทานก็มีใน ใบลาน พระบาลีครั้ง พระสิทธัตถ์ราชนึกุมารเป็นผู้พานปิ่นกรุงศรีกบิลพัทราชธานีเนี่ย
อืม
ก็ไปเจอกรอนที่หมายถึงว่าพระพุทธเจ้า จะออกบวช
ค่ะ
ไม่ใช่พระพุทธเจ้าออกบวช สิทธัตถกุมาร
พระ สิทธัตถะค่ะ
อืม
สิทธัตถะ
เจ้าชายสิทธัตถะ
สิทธัตถะอาจารย์
อืม
ค่ะ
จะออกผนวด หนีพิมพา
ค่ะ
อืม
หนีพิมพาก็ออกไปออกผนวด
ก็มาเป็นบทกล
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นมีพระพุทธเจ้า
แต่เดี๋ยวนี้ผมเคยเจอคลิปนะครับใน YouTube เนี่ยมีพระที่เขาแหล่แล้วก็
ครับ
ค่ะเยอะค่ะ
มีชื่อเสียงนะ
เยอะค่ะ
แถวโคราชก็หลาย
โอ้เยอะเยอะ นี่
เยอะเลยเยอะเลย
อันนั้น
หลายองค์นะอืมอืม
ต้องเรียนกันจริงนะเสียงดีๆนี่นะจะต้องถ้านักเทศนักเดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ในพระท่านก็เทศกันเสียงดีๆเยอะ
อืม อืม
นะก็อยู่ที่
ค่ะ ปกติจะเทศกันเป็นส่วนใหญ่ที่จะจับเอามาเป็นเนื้อเรื่องก็จะ
เป็นพระ ครับ ครับ
อืม
ตอน
นะ
สองกุมาร
อืม
ตอนกุกันกุมารกัน
การกุมารการ
อืมกามัส
มัทรี
มัทรี
ซี
ค่ะ
อย่างเนี้ยอย่างทศพลก็เมื่อก่อนก็บวชเป็นพระเป็นเณร
อ่า ใช่
เห็นมาเทศมาจากทางนครสวรรค์แล้วอย่างไวยพจน์นี่ก็ตามผมมา
ค่ะ
อืม
ไวยพจน์ทศพลอะไรอย่างนี้นะ
อืมอืม
ชินกร โอ้มานี่หลังๆดังหมด
<laughs> มาหลัง
พอลูกศิษย์ดังอาจารย์ตกเลย
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็
อย่า
มันผมมาก่อนเขาไง
มาก่อนอ๋อ
มารุ่นก่อนเขาหลายๆมันก็เรียกว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะหมด
เก่า เก่ากว่าเขา ตกรุ่นค่ะ
ตกรุ่นคือรุ่นไม่นิยม เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้มาร้องเพลงกันเยอะลูกศิษย์ลูกหาไปสมัครที่ผมด้วยผมก็
อืม
ครอบไว้ให้หมดแล้ว
ค่ะก็ ย้อนมาว่าเป็นนักแหล่คนแรก
อืม อืม
ครับ
ของประเทศไทยหรือว่าของโลกก็ได้นะคะเพราะที่อื่นไม่มีแหล่
เอ๊ะแลเนี่ย <coughs> ผมอยากจะเรียนถามว่า
ครับ
ในพระไตรปิฎกนะครับก็จะเป็นคำภาษาบาลี
ค่ะ ค่ะ
บาลี
และการที่ไปแปลเนี่ยแปลให้คนเข้าใจง่ายๆก็คือภาษาไทยเราเนี่ย
ค่ะ
เขาแปลออกมาจากคัมภีร์ไง
แหม คนที่เขียนแล้วมาเป็นบทกลอนเนี่ยผมว่า
เนี่ย
ก็
อัจฉริยะนะแปลจากบาลีแล้วมาเป็นบทกลอน
เพลงลูกทุ่งหรือการร้องการแหล่เนี่ย
อืม
ก็เป็นวัฒนธรรมไทยที่แบบเกี่ยวกับภาษา
อืม
แบบภาษาสวยค่ะในเพลงลูกทุ่งเนี่ยภาษาจะสวย
เนี่ย ก็อย่างนี้ก็เอาไปลองลำตัดก็มีนะ
อืม
เขาไล่กรอนย้อนกลับละคืนไปนับพันปีอ่านมาจากคัมภีร์แปลงเป็นกวีให้ฟัง
อืม
ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าได้ยังไม่ได้เข้าพระนิพพานประทับอยู่ที่เชตวันนะประทับอยู่ที่วิหารของเชตวันชื่อดังเนี่ย
อืม
มาแปลงมาจากนั้นมาร้องเป็นลำตัดก็ได้
ใช่ก็มาเป็นลำตัด
บอกอยู่ในเนื้อเรื่องเลยว่าแปลเป็นกวีให้ฟัง
เป็นลิเกก็ได้
ค่ะ
บางทีผมก็เห็นลำตัดเนี่ยนะก็มีดังๆก็มีหวังเตะ
ค่ะ
อะไรเยอะแยะนะ
นั่นเนี่ยครับ
ผมยังนึกว่ามาจากทางพี่น้องมุสลิมหรือเปล่าเอ๊ะลำตัดนี่มันจากทาง
แต่ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ลำตัดเนี่ยจะมาจากอิสลาม
แต่คนอิสลาม จะเยอะเลยนะ
ค่ะ
ก็
ก็
ยังไงก็ไม่ทราบนะเพราะว่า อิสลามนิยมแสดงนิยมเล่นกันเยอะเลย
อืม ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมานี่นะครับหนองจอกนี่มีชื่อก็คือโอรสอาหรับ
ลำตัด
แต่เดี๋ยวนี้ท่านเสีย
อ๋อ
เยอะ
ไปแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
โอรสอาหรับนี่แกดังมาก
ครับ
แกเล่นที่ไหนนี่นะครับไปกลางไร่กลางนาที่ไหนเนี่ยเชื่อไหมครับไอตอนเขาหน้าเกี่ยวข้าวมันก็มีแต่ฟางถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ไอฟางข้าวที่แข็งโดเนี่ยโดน
ค่ะ
เนี่ย
ย่ำเป็นหน้ากองราบไปเลยเพราะอะไร
ลาบ
อ๋อ
เขาไปดูลำตัด
<laughs> เชื่อ
แม้เพราะพูดถึงใจหายละฟางข้าวแข็งโด
เออ
เอ้ยฟาง
เขาบอก
ฟาง
ค่ะคุณจะคิดเป็นอะไร
ฟางเนี่ย อ้าว
ย่ำ
ฟางข้าว
ก็คิดว่าเวลานั้นเวลาไปแสดงไง
อืม
แสดงดนตรีกันเหมือนกันห้องน้ำห้องท่าไม่มีต้องไป
อืม
อ๋อ
นั่งกลางทุ่งกลางหญ้าอะไรเงี้ยไปพูดใจหายใจ
ไม่ ฟางข้าว
เอา
เลย
ไงครับ
นี่แสดงตามท้องไร่ท้องนามันดีนะไม่ต้องไปหาสุขาให้เขาสุขามันเต็มไปหมดอ่ะ
ค่ะ
ก็พูดมาถึง
สมัยก่อนไม่มีค่ะ
ฟางข้าวเลยผม
สมัยก่อนไม่มีสุขาค่ะมีแต่เวท
ใช่ไม่มี อืม
สมัยนี้ไม่รู้จักเวท
เออ
อ่ะจริงๆอันนี้อย่างนี้ก็เป็นเรื่องเล่าให้ฟังได้นะคะ
อืม
ครับครับ
เล่าสู่กันฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ห้องน้ำไม่เป็นอย่างสมัยนี้รุ่นใหม่นี่ไม่รู้จักคำว่าเวท
อืม
แล้วคุณรุ่นไหนฮะ
อ่ะก็รุ่นเวทนั่นแหละค่ะรู้จักเวท
อ๋อรุ่นเก่าหน่อย
คุณต้องรู้จักดีเลย
ครับ
เพราะคุณตกเวทมาแล้ว
โอ้จะเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วขำไม่หาย
เออเล่าได้ค่ะเพราะเป็นการเรื่อง
ใช่ใช่เล่า
นี่
เล่าสู่กันฟังค่ะ
สู่กันฟัง
ผมอยู่ในสวนนะ
ฮะ
ในสวนเนี่ยไอ้ที่เขาพูดเนี่ย มันก็ใช้ไม้ไผ่ทอดไง
เนี่ยอธิบายเวทหน่อยรูปร่างเป็นยังไง
อืม
อ่ะก็มีข้างๆนี่ก็ใช้ไอ้
ใบตอง
ใบหมาก
ใบหมากใบหมากอืม
ใบหมากใบมะพร้าว
ใบอะไรก็
บังไว้
อืม
ได้ที่เราหาได้ใน
บังได้
สถานที่นั้นๆค่ะ
หลังคาไม่มี
อืม
ขุดเป็นหลุมไว้
ค่ะ
แล้วก็เอาไม้ไผ่พาดสองอัน
อืมอืม
ค่ะ
แล้วนี่ผมก็ไปนั่ง
อืม
ทีนี้คุณลองคิดดูไม้ไผ่มันกลิ้งนะ
ใช่
พอมันกลิ้งปั๊บแล้วผมจะไปไหนฮะ
หล่นลงไป ก็ตกไปในนู้นเลยมาเจอ
โอ้โหนี่หล่นไปยังกระสังทองเลย
โอ้โหอุจจาระอย่างนั้นนะ
นี่
แต่เนี่ย
อืม
เผอิญอยู่ในสวนมันมีร่องน้ำ
อืม
ผมขึ้นถึงได้ไรผมก็ลงน้ำเลย
ใช่
แต่พูดเห็นภาพเลย
โอ้โห
ไม่รายการเราดึกแล้วไม่เป็นไรสองทุ่ม
ลองคิดดู
อ๋อค่ะ
สองทุ่มกว่าๆ
คงไม่มี
คน
อ๋อ
ใครทานอาหารเนาะ
ทานข้าวกันแล้ว
อ๋อจ้ะทานแล้วทานข้าวเย็นแล้ว
แม่สมัยก่อนนี่ไอ้เรื่องส้วมหลุมนี่ก็ทำกันมานานนะเมื่อก่อนส้วมซุมมันมี
เรื่องจริง ครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
มาทีหลัง
มัน
มันเป็นส้วมหลุมก่อนผมก็ทันฮะรุ่นผมเนี่ยไป
ใช่ ค่ะ
ตามยุค
ญาติบ้าน ทางข้างแม่
ฮะ
ค่ะ
อยู่แม่กลองสมุทรสงครามเขาก็ยังใช้ส้วมหลุมนะ
ครับ แม่โอ้โห
ก็ขุดหลุมไปก็เอาไม้พาด
ไม้พาดใช่
เคยตกหลุมไหมครับ
ไม่อะเกือบเกือบเคยแต่
ก็
นี่มายุคนี้นะมีติดแอร์ติดสบาย
เกือบ อืมเดี๋ยวนี้สบาย
มันพัฒนากันขึ้น
การ
เด็ก
มาเรื่อย
พัฒนา
ถ้าพูดถึงว่าย้อนอดีตไปเด็กรุ่นเนี้ย ถ้าเป็นว่าหมายว่าตอนนี้ไปเจอแบบนั้นนะเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เข้า
ๆครับ
ใช่
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
เอ็นี่เราจะมาพูดกันเรื่องเพลงหรือว่าเรื่องหลุมอะไรดีเนี่ย
อ้าวนี่เรื่องเพลงเรื่องเพลงเรื่องหลุมคือเล็ก
อันนี้
เรื่องเพลง
น้อยเล็กน้อยเก็บ
คือเราเล่าสู่กันฟังเป็น
เอาหยุดหลุมไว้ก่อน
เกร็ดความรู้เพื่อ
ค่ะค่ะ
นะ
ให้เยาวชนรุ่นหลังได้รู้
ไม่ลืม
ครับ
ว่าเอ๊ะรุ่นเก่าๆนี่เขายังไงเนาะ
ค่ะ
อ่า
ห้องน้ำเดี๋ยวนี้มันหรูเหลือเกิน
ค่ะ
ในห้างติดแอร์อะไรเงี้ยแหมสมัยรุ่นนี้นะรุ่นพวกเรานี่ก็ยัง
<laughs> ครับ รุ่นก่อนไม่มี
ตอนนี้เรามานั่งเล่ากันเนี่ยเล่าเรื่อง
ทัน
อืม
ความหลัง
ใช่
อืม
เรื่องที่เราผ่านมา
ใช่
ใช่เคย
ต่อไปอ่ะรุ่นลูกรุ่นหลานเรา
จะได้รู้นะว่า
จะต้องไปนั่ง
ไม่ใช่
เออ
เล่าเรื่องงัวเรื่องควายให้ลูกหลานฟัง
นี่ สำคัญคนเล่ามันจะไม่อยู่ซะสิ
เราไม่อยู่นะแต่ต่อจากเราไปเนี่ยค่ะ
เล่ากันไป
เพราะว่าทำนาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้งัวใช้ควาย
เล่าเอาไว้ก็ จำ
ใช่
แล้วไงอีกหน่อยต้องเล่า
ครับ
เดี๋ยวนี้
ให้ฟัง
เอา
เป็นเครื่องจักรเครื่องมือหมด
ใช่ค่ะ
ครับ
แบบเนี่ยผมยังทันนะเนี่ยรุ่นผมเนี่ยไอ้ที่เขาเอาควาย
ค่ะ
มาย่ำลานอ่ะ
อ่า
คือลานไม่ใช่ว่าคุณไปย่ำนะคุณจะต้องเอาใช้ขี้ควายมาละเลงนะครับ
ค่ะ
ละเลงให้
อุจจาระควาย
นั่นเลยแล้วให้มันแห้ง
นะพูดแบบภาษาโบราณเราขี้ควายนี่แหละค่ะ
อืม แล้วก็เอาเข้ากำเนี่ยนะฮะมากองกองกองแล้วก็
เออได้ ครับ
ค่ะ
เอาควายย่ำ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 
ค่ะ
เออ
พอเสร็จแล้วเป็นไงฮะพอมันหลุดจากรวงแล้วใช่ไหม
เออ
ก็เอากระบุงนี่โกยมาใส่สีฝัดสีฝัดก็หมุน
ค่ะ
โอ้
หมุนแล้วก็ไอ้แก่ไปทางเข้าเปลือกหนักก็ตกลงมาเออแหมกว่าจะได้ข้าวที่มาพวกเรากินเนี่ยนะมันยากนะ
แม่เออ ครับ ครับ
โอ้ที่ท่านไพโรจน์พูดน่ะ
โอ้ ฮะ
ยังเป็นสมัยใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยแล้วนะคะ
เออ
อืม
ถ้าเก่าจริงๆน่ะเขาใช้มาก่อนเขาเรียกพลั่ว
ฟาดใช่ไหมใช้ตีอ๋อพวกอืม
รู้จักพลั่วไหมคะ พลั่วที่เขาสาดข้าวเขาจะเอาข้าวสาดขึ้นไปแล้วก็
อืม
ขี้รีบ
มันมีตะแกรง
ฟางอะไรมันก็จะปลิวไปแ
มันมีตะแกรง
เออ
ต่ส่วนเม็ดข้าวก็จะร่วงลงมาอยู่ในลาน
กันไว้ หล่นลงไปอืม
เอา
ลานที่เราใช้ขี้ควายยาเนี่ยค่ะ
โอ
ใช่ใช่
้
ขี้ควายเนี่ยมันมีประโยชน์นะ
เออ
มีประโยชน์
คะ
เออกินได้ใช่ไหม
สมัยก่อนเนี่ยขี้ควายเนี่ยมันเป็นปุ๋ยก็ได้
นี่
เอามายาลานก็ได้
เอาเอาอย่างนี้ หยุดไปก่อนเมื่อกี้ก็มาอันนั้นอันนี้มาควายแล้ว
<laughs> มาเรื่องใหม่
จะพูดเรื่องเพลงยังไม่ได้พูดเลย
เรื่องเพลง
ค่ะ
นี่ผมแต่งไว้เพลงเนี่ยอาจารย์เกี่ยวกับไอ้ชาวไร่ชาวนาเนี่ย
ก็ อ่า อืม
เพลงไงเนี่ยน้ำตาชาวนา
น้ำตาชาวนาเขียนไว้แล้วแล้วไปอัดหรือยังอัดหรือยัง
เนี่ยแต่งไว้อัดแผ่นเสียงแล้ว อัดแล้วเนี่ยก็เกิดมาเป็นชาวนากินแต่น้ำตาทุกวัน
อืม
อ่ะ
อืม
วิโยคโศกสัน ตรมเศร้า
อืม
คุณจะขัดว่าทำไมไปกินน้ำตาใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็ทำนาทำไมไม่กินข้าวอ่ะไปกินน้ำตาทำไมอ่ะ
ก็ทำแล้วมันไม่ได้เข้าไง
อ๋อ
ทำแล้วมันราคามันไม่ได้แล้ว
เนี่ยชีวิตชาวนา
อ๋อ
นั้นอืมไม่
บางที ทำมาได้นิดๆหน่อยๆก็ต้องเอาไปเป็นอะไรค่าปุ๋ยบ้างค่าเช่านาบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เคยได้ยินไหมคะ ทำนาให้หนูเลี้ยงหมูให้เจ๊ก
โอ้โห
เคยได้ยินไหมคะ
มันเป็นคำโบราณได้ยินแล้วรุ่นนี้ไม่ได้ยินแล้วรุ่นคุณจะได้ยินได้ยังไง
เออ ใช่ อืม
ผมนี่ได้ยินด้วยอาจารย์ก็ได้ยินเนาะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
เอ๊ะไอ้พวกแรงบันดาลใจนะที่เขียนชีวิตชาวนาน้ำตาชาวนานะ
ครับ
ค่ะ
กินโคลนสาบควายนะเก่าๆเขาก็เขียนมา
นั่น
ล้วนแล้วแต่ลำพึงลำพันว่าแหมชีวิตชาวนามันลำบากนะ
ดี อืม
แต่นี้ว่าไอ้ทางเลือกของคนเนี่ยคือการศึกษาแล้วก็น้อยเนื่องจากว่าพ่อแม่ยากจน
จ้ะ
ครับ
จะเป็นเจ้าคนนายคนจะไปอยู่อำเภอทำงานดีๆมันก็ลำบากนะเพราะเราไม่ได้มีสตุ้งสตังค์เหมือนชาวบ้านเขา
ไม่ยาก
ค่ะ
ครับมันเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ทำไร่ทำนาก็เพลงก็ มาย้อนถึงว่าสะท้อนว่าชีวิต
สะท้อน
สะท้อน
ชาวนาเนี่ยมันลำบาก
ชีวิตชาวนา
อืม
ค่ะ
ชีวิตชาวนาชีวิตคนขับแท็กซี่ก็มี คุณครับรับฟังชีวิตผมมั่ง
อืม
ฟังดูหน่อยสิ
อืม
ช่างอาภัพสิ้นดีผมขับแท็กซี่รับจ้างโดยสาร
อืม
ลุงไพบูลย์เขียนอาจารย์กำพลร้องเอาไว้
เก่ามากเก่ามากอืม
กรรมกรรถรางมาก่อนมีรถรางลุงไพบูลย์เขียนอีก
มีหมด อืม
ชีวิตน่าเบื่อเหมือนเรือไม่มีจุดหมายหากินเลี้ยงกายด้วยขายตัวบนรถรางเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้หายากหาฟังยาก
เดี๋ยวนี้มีรถไฟแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไอ้รุ่นใหม่ก็จะเป็นอะไรรถไฟความเร็วสูง
ค่ะ
ครับ
รถไฟรางคู่
ค่ะ
อะไรก็ดีนะแต่ว่าแหมมันไอ้คนนำเสนอที่แรกมันถูกกว่าไอ้ตรงนี้มันแพงกว่าแล้วได้ความเร็ว
ครับ ใช้ทุนเยอะใช้ทุนเยอะครับผม
ปานกลาง นะ ก็ เราก็ดูกันไปนะครับ
ครับก็
ค่ะ
นี่คือเป็นเรื่องเกร็ดชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องบทเพลงที่เราจะหยิบยกขึ้นมาเกี่ยวกับชีวิตชาวไร่ชาวนาเราก็เอาขึ้นมาลำพึงลำพันว่า
ต่อไป สาระที่เราน่าจะรู้ไว้
ฐานะศิลปินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ไปร้องเพลงให้คนฟังไอ้เรื่องจินตนาการแรงบันดาลใจในการ
ครับผม
เขียนนะฮะบทกลอนออกมาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะ
มัน
คือมันมีเยอะนะเป็นนักร้องแต่ไม่ได้เป็นนักแต่งมี
นะ ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
เยอะเลยค่ะเยอะ
เอาร้องเพลงเก่งอะไรเก่งแต่ไม่รู้แต่ต้องมีคนเขียนให้
ใช่ค่ะ
แต่ศิลปินที่เขา
มันต้องสนใจ
พร้อมทุกอย่างก็มีครูชัยชนะนี่ชมต่อหน้าในรายการเลยนะว่าเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นศิลปินที่
ครับ เนี่ย
ได้รับ ถึงเป็นศิลปินแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็ได้งานใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ไม่เคยพลาดนะ
ครับ
ไม่ว่าวันที่5ธันวา12สิงหาวันขึ้นปีใหม่นะ
โอ้โห
ส่วนมากเขาชอบนะเพลงคนเก่า
ครับผม ครับ
ค่ะ
ๆไปร้องในรายการ
ครับแม่ขอบคุณครับอาจารย์ครับอย่าเชียร์ผมมากเดี๋ยวผมจะเหลิง
ครับ <laughs>
<laughs> เอางี้คือเพลงเนี่ยไอการที่เราจะแต่งเพลงว่าอะไรนักเขียนนี่นะเขาจะมี
อืม
จินตนาการโดยมันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
อืม
คือ ขายฝันว่างั้นขายฝันเหมือนอย่างผมเคย
อืม
ไปแสดงอื่นนั่งรถไปเนี่ยวันนี้จะไปไหนผ่านไปไล่อ้อยผ่านไปไล่โน่นไล่นี่ผมเขียนเพลงสาวชาวไร่ไว้เพลงเนี่ย
สาวชาวไร่
ก็ไม่เคยไปรักเขานะ
เห็นไหม ไปไหนไปไหนก็เป็นเพลงนะคิด
ไม่เคยเนี่ยสาวเอ๋ยแม่สาวงามนงรามบานช่องเจ้าอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เห็นไหม
พบเธอครั้งเดียวก็สนใจโอ้แม่สาวชาวไร่พี่อยากจะไปยังบ้านเธอเห็นก็กำลังตัดอ้อยหรือเก็บผักอะไรเงี้ย
แต่ในนี้ไม่มีคนบ้านไร่
เป็นไร
เป็นคนกรุงเทพ
<laughs> เอ๊ะแต่
ทำไมไม่อยู่กรุงเทพเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยคุณพิกุลเนี่ย
ค่ะ
เห็นอยู่ว่าอยู่สุพรรณแต่ทำไมน้ำเสียงเนี่ยพูดเหมือนคนกรุงเทพไม่เหน่อนะเนี่ยไม่เหน่อทำไมเจอกันใหม่ๆเหน่อไหม
จริงๆจริงๆสุพรรณก็จริงแต่ว่า
เออ
แต่ละบางค่ะแต่ละบางจะเหน่อไปอีกแบบเป็นคนละแบบที่บ้านนี่ไม่ค่อยเหน่อมากเรายังคิดว่าเราไม่เหน่อแต่ตอน
ละบางนะอ๋อ อืม แถว เดิมบางนานบวชอะไรแถว
อย่างศรีประจันเนี่ยจะเหน่อเยอะอย่าง
แล้วเดินมาซื้อจาก
อืม
บ้านพี่ฝันจิตเนี่ยเหน่อเยอะแต่แถวทางบ้านเนี่ยอยู่ไปทางสองพี่น้องมันอยู่เชื่อมต่อระหว่างนครปฐมอยุธยามันเชื่อมต่อกันอยู่
หวานจิตศรีประจัน ใกล้กัน แม้นี่นครปฐมยังเหน่อนะ
เหน่อค่ะเหน่ออีกแบบหนึ่ง
ผมฟังดู แม้แต่ใครว่ายังไงผมว่ามันมีเสน่ห์นะ
ค่ะ
เอา
เวลาเขาพูดกันเนี่ยผมฟังแล้วมันหวานเพราะพริ้งนะคือมันมีหางเสียงตวัดหางเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
นะมันไม่ใช่ว่าพูดห้วนๆเออ
มัน
มันมีเพลงอยู่เพลงนะ
เออ
สาวนครปฐม
อืม
คุณบรรจงสมใจเขาร้องไว้มาก่อนก็มาเป็นเนี่ยลูกศิษย์วงไวยพจน์เนี่ยอยู่ด้วยกัน
อืม
เดี๋ยวนี้หายไปไหนไม่รู้
เหนอ เหนอเหนอจริงๆเหนออยู่หลายจังหวัดนะราชบุรีก็เหนอไปแบบหนึ่งเพชรบุรีก็เหนอไปแบบหนึ่งแต่ว่าเหนอสุพรรณเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในหนังในละครชอบเอามาล้อเลียนเสียง
อืม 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 ล้อตอกอาจารย์ล้อตอกนี่เป็นต้นตำรับเลย
ค่ะจะล้อเป็นคนสุพรรณถ้าเป็นส่วนใหญ่แ
อืม
คนภาค
สดงว่าเหนอแบบสุพรรณเนี่ยน่ารัก
ก็คนก็น่ารักด้วยนะครับ
แต่คนที่มาเล่นตลกโปกฮาเนี่ย
นะ
บางคนไม่ใช่คนสุพรรณบุรีแล้วคุณจะไปพูดเหนือมันไม่เหมือนนะ
อาจารย์
ผมจับได้แล้วว่าไม่ได้คนสุพรรณนะ
นะ
ค่ะ
ฟังรู้อ่ะ
ไอ้เมื่อกี้ที่
มันแข็งมันแข็งมันไม่อ่อน
ไอ้ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี่มันทำให้คนฮาได้เหรอ
อ่า
อะไรตลกโปกฮาเนี่ย
ใช่
มันยังไงฮะ
แหม
ตลก
มันเป็น
มัน
คำติดสมัยก่อนเนี่ย
เหรอ
คำ
อ๋อ
คนไปเงี้ยไปไหนเงี้ยแบบไปนู่นไปนี่อะไร
คล้องจอง
ไป
ต้องพูด
เออ
นู่นนี่อ๋
ติดต่อกัน
อตลกโปกฮา
ร้องห่มร้องไห้
โอ
ครับ
กินนู่นกินนี่
้ ผมไม่เข้าใจ
ตลกก็เหมือนกันว่าตลกโปกฮาเคยพูดอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันในเบรกหลังนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เบรกหลังนี่จะให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ
ครับ
การแหล่นะแต่วันนี้มันใกล้วัน
ค่ะ
อืม
ปีใหม่
ครับ
ค่ะ
เชิญศิลปินแห่งชาติมาวันนี้ก็อยากจะให้แหล่นะครับเดี๋ยวจะ
เชิญมา
เอางั้น
ในเบรกหลังนะครับ
ทั้งที
โอ้
แหล่อวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ชมหน่อยนะครับ
ค่ะ
โห
เดี๋ยวเราพบกันในเบรกหลังครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ค่ะ